หากกล่าวถึงเมืองสำคัญในอียิปต์หลายคนอาจจะนึกถึงกรุงไคโร เมืองหลวง หรือกีซาที่ตั้งแห่งมหาพีระมิดและรูปปั้นสฟิงซ์อันเลื่องชื่อ รวมไปถึงลักซอร์ นครแห่งสุสานฟาโรห์ คลิปนี้ Abdulthaitube จะพาไปรู้จักอีกหนึ่งเมืองสำคัญในอียิปต์ อเล็กซานเดรีย เมืองท่าริมฝั่งทะเลและริมฝั่งแม่น้ำไนล์ซึ่งมีที่มาของชื่อเมืองจากพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งดินแดนกรีกโบราณ 1. อเล็กซานเดอร์ผู้พิชิต อเล็กซานเดอร์มหาราชกษัตริย์นักรบผู้ยิ่งใหญ่ชาวมาซิโดเนีย ซึ่งเป็นแคว้นหนึ่งของกรีซ พระองค์มีชื่อเสียงจากการเป็นผู้พิชิตดินแดนมากมาย ตั้งแต่เมดิเตอร์เรเนียน ตุรกี เปอร์เซีย เมโสโปเตเมีย อียิปต์ และไปไกลถึงเอเชียกลางและอินเดีย เมื่อพระองค์พิชิตดินแดนใดได้สำเร็จ ก็จะนำวัฒนธรรมกรีกไปเผยแพร่ในพื้นที่นั้น พระองค์ทรงเชี่ยวชาญในการศึกสงคราม ไม่เคยพ่ายแพ้ในสนามรบไม่ว่าจะเป็นยุทธการที่อิซัส ซึ่งปัจจุบันอยู่ในเขตประเทศตุรกี หรือยุทธการที่เกาะกามิลา ซึ่งปัจจุบันอยู่ในประเทศอิรัก ศึกทั้งสองครั้งนี้จบลงด้วยชัยชนะของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ และความปราชัยของพระเจ้าดาริอุสแห่งเปอร์เซีย พระเจ้าอเล็กซานเดอร์ยังมีแผนการที่จะพิชิตอาหรับ แต่น่าเสียดายที่พระองค์สวรรคตลงในขณะที่มีพระชนมายุเพียง 32 พรรษา แผนการที่จะพิชิตอาหรับจึงถูกล้มเลิกไป นักประวัติศาสตร์สันนิษฐานสาเหตุการสวรรคตของพระองค์แตกต่างกันไป บางก็ว่าประชวรด้วยโรคมาลาเรีย บางก็ว่าถูกลอบปลงพระชนม์ด้วยการวางยาพิษ แต่พระนามของพระองค์ก็ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ตลอดไป ในฐานะกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่และไร้พ่ายแห่งมาซิโดเนีย 2. เมืองท่าแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์ ณ ดินแดนลุ่มแม่น้ำไนล์แห่งแอฟริกาเหนือ ที่ซึ่งเป็นศูนย์กลางอารยธรรมไอคุป เป็นที่ตั้งของหมู่บ้านราโคทิส ซึ่งเดิมเป็นเพียงหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ แต่แล้วประวัติศาสตร์ของเมืองต้องเปลี่ยนไปตลอดกาลเมื่อราว 331 ปีก่อนคริสตกาล พระเจ้าอเล็กซานเดอร์ผู้เกรียงไกรแห่งมาซิโดเนียได้เดินทางมาที่นี่ และโปรดให้มีการปรับปรุงขยายให้เมืองใหญ่ขึ้น และตั้งชื่อเมืองนั้นว่าอเล็กซานเดรียตามพระนามของพระองค์อเล็กซานเดรียจึงได้กลายเป็นเมืองหลวงของอียิปต์โบราณ และยังเป็นเมืองท่าศูนย์กลางการค้าทางทะเลเมดิเตอร์เรเนียนอีกด้วย เมื่อพระเจ้าอเล็กซานเดอร์สวรรคตลง เมืองอเล็กซานเดรียก็อยู่ในความดูแลของโทเลมีที่ 1 นายพลชาวกรีกซึ่งเป็นคนสนิทของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ และยังเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ทอเลมีอีกด้วย เนื่องจากอเล็กซานเดรียอยู่ที่อียิปต์ปกครองโดยชาวกรีก และเป็นเมืองท่าริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเมืองนี้จึงประกอบไปด้วยความหลากหลายทางวัฒนธรรมของผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ ทั้งอียิปต์ กรีก โรมัน อาหรับ เปอร์เซีย ตุรกี และยิว ทั้งประชากรในพื้นที่และคนต่างถิ่นที่เข้ามาค้าขายหรือเดินทางมาที่นี่ 3. เมืองอเล็กซานเดรียอื่นๆ นอกจากเมืองอเล็กซานเดรียแห่งอียิปต์ที่หลายคนรู้จักแล้ว พระเจ้าอเล็กซานเดอร์ยังพิชิตดินแดนอีกหลายแห่ง และตั้งชื่อว่าอเล็กซานเดรียตามพระนามของพระองค์ ได้แก่ อเล็กซานเดรียแอริอานา ซึ่งอยู่ใกล้กับเมืองฮารัตประเทศอัฟกานิสถานในปัจจุบัน อเล็กซานเดรียอาราโคเซีย หรือเมืองกันดาฮา ประเทศอัฟกานิสถาน เมืองนี้เป็นจุดกึ่งกลางของเส้นทางสายไหม ซึ่งเป็นเส้นทางการค้าที่สำคัญระหว่างทวีปเอเชียและยุโรป อเล็กซานเดรียเอสคาเตตั้งอยู่ในหุบเขาเฟอร์กานา ประเทศทาจิกิสถาน เมืองนี้ตั้งอยู่ทางตอนเหนือที่สุดในบรรดาเมืองต่างๆในเอเชียกลางที่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์พิชิตมา อเล็กซานเดรียที่มาเกียนาตั้งอยู่ในทะเลทรายการากุม ประเทศเติร์กเมนิสถาน ซึ่งในเวลาต่อมาหลังจากยุคของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ เมืองนี้ถูกโจมตี ถูกยึดครอง ถูกทำลาย ถูกสร้างขึ้นใหม่ และถูกเปลี่ยนชื่อเมืองอีกหลายต่อหลายครั้ง อเล็กซานเดรียที่คอเคซัส ตั้งอยู่ในบริเวณเทือกเขาฮินดูกุส ประเทศอัฟกานิสถาน อเล็กซานเดรียอิสซัส หรือที่ในปัจจุบันคือเมืองอิสเคนเดรุน ประเทศตุรกี พระเจ้าอเล็กซานเดอร์โปรดให้มีการสร้างเมืองนี้เพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะของพระองค์ในยุทธการที่อิสซัส 4. นครที่อยู่เหนือกาลเวลา ราชวงศ์ทอเลมีปกครองเมืองอเล็กซานเดรียมาเป็นเวลายาวนานจากรุ่นสู่รุ่น จนถึงรัชสมัยของ Cleopatra เมืองอเล็กซานเดรียไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ประสูติของพระนางเท่านั้น แต่ยังเป็นที่พำนักของ Cleopatra และมาร์คแอนโทนีชู้รักจนกระทั่งทั้งสองพ่ายแพ้ต่อออกตาเวียนในยุทธการแห่งแอคทีอุม ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของราชวงศ์ทอเลมีผู้ปกครองอเล็กซานเดรียมาอย่างยาวนาน และอเล็กซานเดรียก็ถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิโรมัน หากแต่อีกหลายร้อยปีต่อมาจักรวรรดิโรมันก็ล่มสลายลง ระหว่างนั้นอเล็กซานเดรียก็ถูกปกครองโดยหลายชนชาติ ได้แก่จักรวรรดิซาเซเนียนแห่งเปอร์เซีย จักรวรรดิไบเซนไทน์และชาวอาหรับ โดยในช่วงศตวรรษที่ 7 ชาวอาหรับซึ่งเป็นชาติที่นับถือศาสนาอิสลาม ได้ทำให้เมืองต่างๆภายใต้การปกครอง รับเอาวัฒนธรรมมุสลิมเข้ามารวมถึงอเล็กซานเดรียด้วย อเล็กซานเดรียยังคงเป็นศูนย์กลางทางการค้า โดยเฉพาะสิ่งทอและสินค้าหรูหรา แต่เมื่อเมืองมีการตั้งอัลฟุสตัสขึ้นมาเพื่อเป็นเมืองหลวงแห่งใหม่ และกลายเป็นศูนย์กลางของโลกอาหรับ ซึ่งปัจจุบันคือกรุงไคโร เมืองหลวงของประเทศอียิปต์ เมืองอเล็กซานเดรียจึงถูกลดความสำคัญลง อย่างไรก็ตามด้วยความที่เป็นเมืองโบราณที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ตั้งแต่สมัยพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช และเป็นเมืองท่าที่มีความสวยงามด้วยบรรยากาศแห่งเมดิเตอร์เรเนียน อเล็กซานเดรียจึงกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวสำคัญเมืองหนึ่งในอียิปต์ที่มีผู้คนมาเยี่ยมชมมากมาย และอเล็กซานเดรียยังเป็นเมืองใหญ่ที่สุดในอียิปต์เป็นอันดับ2รองเพียงแค่กรุงไคโรเท่านั้น อเล็กซานเดรียยืนหยัดผ่านช่วงเวลานับพันปี ตั้งแต่ก่อตั้งเมืองจนมาถึงยุคแห่งความรุ่งเรืองจากการเป็นเมืองหลวงและเมืองท่าสำคัญ ต่อเนื่องมาสู่การล่มสลายและถูกผลัดเปลี่ยนผู้ปกครองมาหลายต่อหลายครั้ง จนกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวในปัจจุบัน อเล็กซานเดรียจึงถือได้ว่าเป็นเมืองโบราณอีกเมืองที่ยังคงโดดเด่นอยู่เหนือกาลเวลามาหลายยุคหลายสมัย 5. สิ่งมหัศจรรย์ของโลก นอกจากจะรายล้อมไปด้วยธรรมชาติอันงดงามของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแล้ว อเล็กซานเดรียยังเต็มไปด้วยสิ่งก่อสร้างมากมาย ได้แก่ ประภาคารฟาโรสแห่งอเล็กซานเดรีย 1 ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ ประภาคารแห่งแรกในประวัติศาสตร์โลก และยังเป็นสิ่งก่อสร้างที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของโลกในขณะที่สร้าง แต่เหตุแผ่นดินไหวเมื่อศตวรรษที่ 14 ก็ทำให้ประภาคารแห่งนี้ถูกทำลายลง สุสานแห่งอเล็กซานเดรีย 1 ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคกลาง สุสานฝังศพใต้ดินของกษัตริย์อียิปต์โบราณ ซึ่งมีอุโมงค์ใต้ดิน ช่องทางเดิน และการประดับตกแต่งอย่างสวยงาม ห้องสมุดแห่งอเล็กซานเดรีย แหล่งรวมความรู้และวิทยาการต่างๆของโลกยุคโบราณ และยังเคยเป็นห้องสมุดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย หากแต่ไฟที่จูเลียสซีซ่าจุดขึ้นเพื่อเผาท่าเรือในอเล็กซานเดรีย ได้ลามมาถึงห้องสมุดแห่งนี้ตำรามากมายจึงถูกทำลายไปจากเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ นับเป็นการสูญเสียทางวิทยาการครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของโลก เสาปอมเป เสาสไตล์โรมันที่สร้างขึ้นในยุคที่โรมันปกครองอียิปต์ เป็นเสาหินที่สร้างขึ้นนอกกรุงโรมที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ป้อมเคทเบ ป้อมปราการริมชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 15 หลังจากที่ประภาคารฟาโรสถูกทำลายจากเหตุแผ่นดินไหวป้อมเคทเบก็ถูกสร้างขึ้นแทนที่ พิพิธภัณฑ์นานาชาติแห่งอเล็กซานเดรีย พิพิธภัณฑ์ที่เก็บรักษาสิ่งประดิษฐ์และงานศิลปะที่สร้างขึ้นในยุคอียิปต์โบราณ พระราชวังมอนทาซา พระราชวังริมชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ที่มีอุทยานอันงดงาม และสามารถชื่นชมธรรมชาติจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนได้อย่างใกล้ชิด